ถ้าคุณคิดว่าไทยแค่ตั้งรับคุณคิดผิดกองทัพไทยมีกำลังพลมากกว่า 600,000 นาย เฉพาะกองทัพบกก็มีมากกว่า 240,000 นาย รถถังหลัก VTC Oplot T นำเข้าจากยูเครนและ M60 รวมกว่า 300 คัน และยังมียานเกราะ BT3 M113 และ VN1 BRDM2 รวมกว่า 1,000 คัน ด้านอาวุธยุทโธปกรณ์มีทั้งปืนใหญ่ต่อสู้ทางอากาศยานจรวดต่อต้านรถถัง ระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง MLRS และโดรนลาดตระเวน รวมถึงระบบตรวจจับเรดาร์ระยะไกล กองทัพอากาศมีกำลังพล 60,000 ถึง 70,000 นาย พร้อมด้วย F-16 Gripen ลำเลียงหนัก A330 MRTT สนับสนุนทุกภารกิจทางอากาศทั้งจู่โจม ลำเลียง และค้นหากู้ภัย ทางด้านกองทัพเรือยังมีเรือรบหลักกว่า 60 ลำ ทั้งเรือฟริเกต เรือยกพล และเรือบรรทุกเครื่องบิน และเรือดำน้ำ Type S26T จากจีนกำลังจะเปิดมิติใหม่ของการรบใต้ผิวน้ำ นี่คือขุมพลังปกป้องแผ่นดินไทยที่ไม่ได้แค่ตั้งรับ แต่พร้อมรุกถ้าจำเป็น ประเทศไทยไม่ได้แค่กล้า แต่พร้อมชนทุกความท้าทาย